วันนี้นะคะแม่แม่คะเรากำลังจะเอาข้าวนะคะ ไปให้คุณตากันนะคะคุณแม่คะ มีข้าวนะคะแล้วก็ผ้าห่มนะคะโชเฟอร์เราก็เริ่มจะซิ่งมากแล้วนะคะเรามาโดยมอเตอร์ไซค์นะคะ นะคะหนูไม่รู้ว่าคุณแม่ได้ยินหนูไหมเพราะว่าเสียงลมมันแรงมาก ก็ได้นะคะของเอ่อข้าวนะคะจากเอ่อ ท่าน คณบดีนะคะแล้วก็ของพ่อพายเอกชัยนะคะแล้วก็เอาไปแบ่งปันให้คนที่เขาไม่มีด้วยนะคะ เราก็ได้เราก็ได้ความเมตตามาจากท่านนะคะเราก็เอาไปแบ่งปันต่อนะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะบ้านคุณตา ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะอ่ะ
นะ
ได้เลย
เราทำลงมาให้
เออ เกา มึงให้ก็อ่องคนนี้ฮะนี่ อ่านนะเฮ้ยอ่อง
เออ
มีผ้าห่มเด้อ
เออ
แล้วได้อะไรกิน
นี่ที่มีที่ที่ที่ของ
เป็นมีแต่ทางนี้
มีที่ที่ตัว
ประชาถอย
เออ
ประหลัดเช่าไอ้
เราทำเลยกิน
อืม
จ้าแล้วบ่
ไม่ได้เลย
มันไม่ดู
จ้าแล้ว
ไอ้โอ้กันตะบัว
ผมมองอะไรเจ้าเลย เจ้าที่ละ
จ้า
นี่มา
ถือกล้องมาดูหน่อย
โอ้ก็เด็กเจียตานะเฮ้ย
ดู
ไฟก็ไม่มี
มีกระอู้เนาะดูมอง
โอ้ยกูก็เข้ามาไปสอน
เออ
ก็จองนะก็เนาะ ย้อนไปซื้อก็เนาะคนซื้อเอาเนาะ ที่คนเนาะ
เราไอ้กระจาดูลุงไงกับพี่เทว่าเนาะ อองอ่านนะเฮ้ยเดมึงให้กับอองคนนี้
แต่คืออองข้าวตรงนี้ที่ไม่ตัวจะไปไปด้วย
ซื้อซื้อเอาบ่ เวลาซื้อเราไปเอามายังไงแกเดินไม่ได้
แกก็คานไปแล้ว
ถัดไปอย่างเงี้ยนะ
เนาะตะบัวมัน
เวลา
มันก็มืดกี่มัน
ไปยังไง
ก็กำลังไปก็ไปเอา มือทับไปแล้วก็เดิน
เออไปเดินไม่ได้
เดินไม่ได้
มือทำ
มัน
ลากไปลาก
มันเสียมันเสียเส้น
อีปาโกอะไร
อืม เหี้ยของที่มือเลย
อาเจ๊
มันยืนไม่ได้มันยืนแล้วยืนแล้วมันล้มมันยืนแล้วล้มมันยืนยืน
อาเจ๊มันคือมันจ่าได้อาเจ๊เคยเป็นจ่าเจ๊
จ้าไปส้มไปไม่รู้ ว่าไม่จ้า
อืม
ก็นะก็
อืม
ขาไม่มีแรง
ขามันมีแรงเดินไม่ได้ต้องคลานไป เวลาไปร้านค้าต้องต้องคลานไป
มันไม่ใช่ใกล้ๆนะคลานไป
ก็ไม่ใช่ใกล้ๆหรอกเวลาตอนเช้าแกคลานไปพอพอป้าไอ้ร้านค้าเขาว่างเขาก็มาส่ง บางทีเขาก็จะมาส่งที่บ้าน
แล้วไม่มีของเยอะก็มามีของเยอะ
เออถ้าถ้าของเยอะเขาก็จะมาส่งที่บ้าน ถ้าว่าของน้อย
เขาก็ให้มาเอง
แต่มันเดินไม่ได้แต่มันมันล้มมันล้มมันล้ม
ยืนแล้วล้ม
ยืนไม่ได้มันเหนื่อย
ไม้เท้า
มีไฟ
ไม้เท้าเอามาอยู่ เนี่ยบ้านตาเขาอย่างนี้แหละประมาณนี้แหละ
มันจับเนี่ยมันจับเนี่ย ขาสองมันยืนยืนไม่ได้
ไม่มีไฟ
ยืนก็ล้มยืนก็ล้ม
พัดลมไม่มีแทนนี่
ไม่มีก็
ยืนได้มันได้
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไฟไม่มีเครื่องใช้
เขา
ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า
ไฟฟ้า ไฟฟ้าไม่มีใช้
ก็ดูถ้วยจานแล้วก็ดูที่หุงข้าว เบนเบนเบน
ถ้วยไม่ถ้วย
ถ้วยไม่มี
ถ้วยก็ไม่มีมีใบเดียว มีใบเดียว
ใบสองใบสามใบ
อืมเดี๋ยว
นี่ช่วยเดี๋ยว
รอบหน้า
แต่ให้ในให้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 ทายน้องมันตะไคร้แต่วันเดียวกันตัวนึคนนึ คนนึกูน่ะดิจะจุยมัวนี่ละ
เออ
เออตรงเราจะช่วยในตรงเราตรงไหนตัวตัวมุงดบเลอนี่ละ
เออ
อืม
เออ นี่แหละความเป็นอยู่ของตาก็ประมาณนี้แหละบ้าน
ก็ประมาณนี้แหละดูดูที่นอนนะคะ
อยู่แบบนี้แหละ เวลาลมมาก็จะกลัวนิดนึงเพราะว่าไม้ก็
อ๋อ มัน มันผุหมดแล้ว
เป็นไม้อ่ะเนี่ย
ไม่ไม่อะไม่คาแล้วก็
ไม้ยูคา
ขมวดมันเจาะขมวดมันเจาะ
เออ
สิวมันเจาะ
มอดมันก็เจาะหมดแล้ว
เออ
มันจะพูเลยมัน
ถ้าลมมาแรงๆก็
ต้องพู
ไม้นี่ก็คงจะเอาไม่อยู่
ต้องไปพูเลยมันเจาะ
ก็เหมือนที่เทิบแถวบ้านเลี้ยงช้างของเราละ
อืม <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนบ้านเลี้ยงช้างของเรานะคะ
โยกก็ไปแล้วนี่
นี่มันโยกได้แล้วนี่
มันก็โยกได้ค่ะมันตะปูมันหลุดมา
ไม่ใช่เฉพาะบ้านตาอย่างเดียวนะคะบ้านแม่ควานก็
ไปเป็นเหมือนนี้
ใช้ทรงนี้เหมือนกัน
<laughs> ตรงนี้เหมือนกัน
พอแต่อยู่
นะคะบ้านที่เราอยู่ก็จะอยู่ประมาณนี้แต่บ้านเราดีอยู่อย่างนึงคือบ้านเรามีไฟ
ใช่เรามีอย่างนี้คือไฟเรามีไฟใช้
มีเชื่อม เราเรามีเรามีไฟใช้แล้วเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ตาเขาต้องหุงเตาถ่านนะคะหม้อก็มีอยู่แค่ นี้นะคะ
ก็
ไปไป
นะคะถ้วย
อย่า
ถ้วยฝุ่นมันเกาะแล้วว่ามันเป็น
ก็มี ถ้วยมันก็เป็นประมาณนั้นแหละ
อาหารแห้งของตาก็ไม่มีเลยพวกพุงพวกพริกพวกปลากระป๋องมาม่าไม่มี
ไม่มีไม่มีเครื่องครัว
ถ้าหิวก็คือต้องคลานไปซื้อเอา
ถ้าอยากกินอะไรคือต้องคานไปซื้อ
ใช่เพราะว่าตาไม่มีลูกหลาน
อืม
ตาจะอยู่
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
สองคนกับลูก
สองคนก็
โอ้ยสองคนก็อยู่กับคนขี้เหล้า
เหมือนเหมือนกับคนเดียวแหละเพราะว่า
อืม
ก็มันอยู่คนเดียวนะ
ลูกชายก็
กินเหล้า
เมา
เมาเมาตลอดเวลา
กินเหล้าจะเอาเป็นอาจารย์
เอาเหล้าเป็นข้าวเลย
เอาละกินเหล้าเป็นข้าว
เราเป็นเพื่อน
เพราะว่าตาก็จะหากินอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
เอาเหล้าเป็นเพื่อน อืม นี่นะคะ เราเห็น
น้ำคงน้ำเพชรตาก็ไม่มีนะ
ไม่มี
มาต้องอาศัยน้ำฝน
กินน้ำฝน
ใช่
ไม่พ้นเลย
อืม
กินน้ำฝนน้ำฝนก็ลงมาจากหลังคาข้างบนอะไร
<laughs> หลังคาก็เป็นสนิมไหม
หลังคาก็เป็นสนิมแล้วอ่ะ
เออ
ไม่รู้ว่าขี้นกขี้กาขี้ไก่อะไร
มันหลายปีแล้วว่า
เออ
ว่าขี้เหล้ามันใหญ่แล้ว อายุตั้งห้าสิบกว่าคน
อืม
บ้านหลังนี้คือหลายปีแล้วจนลูกชายแกก็
ใหญ่กว่า ถ้าแกเอาเมียกับลูกกับสองสามคนแล้วก็ลูกใหญ่แค่นี้เลยเรา
โต
อ๋อ
แต่มันเอา
อืม
มันเอาอย่างเดียว
ลูกแกก็อายุเยอะเหมือนกันอายุเยอะแล้ว
อืม
ถ้าว่ามีลูกมีเมียก็ลูกสาวลูกชายก็โตมาแล้วแหละ
อืม
แต่ว่า
พอเด็กพักเล็กๆกับมสี่มสามมห้าอะไรแล้ว
อ๋อ
แต่มันไม่เอาเราจะเอาเป็นอาจารย์
ลูกก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะแต่ลูกเมาทุกวันนะคะไม่ได้ดูแลพ่อนะคะเดี๋ยว
ลูกสอง
น้องปอเปิดให้ดูนะคะ
น้ำที่ไหน
นี่นะคะน้ำกิน
นี่แหละน้ำกินของตา
น้ำกินของตา
โจรเรื่องให้โจรว่าข้ามแล้วก็
อืม
เอาเมียจะเติมละ
เออ
อืม
นะฮะ เขาเนี่ยมานะ
อันนี้น้ำอาบบ่อตา
เออ
น้ำกิน
แต่มาเริ่มโกเดียบุเนี่ย
น้ำกิน
อืม
อ๋อตามมีห้องน้ำอยู่
ตามีห้องน้ำอยู่
แสดงว่าห้องน้ำมอง
ว่าเมื่อพูดแล้วเราดูว่ามาก้าวกล้องมากี่พูด
อ๋อมีผู้ใจบุญเขามา
เอาวัวเลยที่ที่
สร้างห้องน้ำให้
เขาตัวมันสูง
อืม ก็ยังดีนะคะพี่
เปิดดูแบบเปิดดูเบอร์แบบ
ไปเปิดดู
เปิดดู ตัวมัน
ส้วม
กี่บักรู้ให้เขา
มงมงซ่อมอีกบื้อไหม
เดี๋ยว
ตานั่งไม่ได้นะส้วมมันสูง
ก็ก็จะ เปิดดูเปิดดูดู
ผมมันเป็นแบบอันนี้บอ
โอ้สูงสูง โอ้สูงมัน
มันเป็นแบบชักโครกใช่ไหม
จะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นชักโครกตาจะขึ้นไม่ได้
ดูได้
เพราะว่าตายืนไม่ได้
อ๋อ
นะคะ
ตาก็อยู่ภาษาของตานะคะเสื้อผ้าก็ตากในห้องน้ำเลยค่ะ
ใช่ เสื้อผ้าก็ตากในห้องน้ำเลยนะคะ อาบน้ำเสร็จก็ตากในห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ
พื้น
บ้านบ้าน
ประมาณเนี้ย
บ้าน ดูนะคะ ถ้าฝนแรงๆน้ำไหลไม่ทันนะคะ ไหลเข้าบ้านนะ
ท่วมเลยนะ
ท่วมนะคะ ท่วม ท่วมนะคะ
เพราะว่าอยู่ต่ำกว่าเขาไง
ต่ำกว่าเขานะคะ ท่วม ท่วมนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ชีวิตตาประมาณนี้นะคะ ถ้า
มีเสื้อกันหนาว
ปกติเขาก็จะเข้าฝั่งนี้นะบ้านเขาอ่ะพอดีว่าจะมี
อืม
ที่ของเราของเขาอ่ะปลูกของเรา
อืม
บางที่ก็
ทาง ทางเดินก็จะประมาณนี้ แต่ตรงนี้เขาให้ไปทางนู้นได้
อะไรก็คือเขาให้ข้ามไปทางนี้ได้ไปข้ามบ้านข้ามอะไรก็ได้
อืม
ตรงนี้ก็เป็นที่ของคนอื่นอีก
อืม
ตาก็จะอยู่ไหนจะออกยากหน่อย
เพราะเพราะว่า
อืมอยู่ตรงข้างในเหมือนที่ตาบอดนะคะเข้าออกยาก
ตอนช่วงมาที่เหรอ
เออมันเป็นชักโครกเลย
ไปไปเทียบเทียบเราให้ก้าวก้าวอยู่
เออ
ไอ้เคยมุดเหรอ
ชักโครกอะก็ก้าวออบได้อะก้าวใส่เหยียเนี่ยเลยถ้าไปก็แบบ
เขา
แบบก้าวยงยงอันนี้อันนี้ใส่เดินมันก้าวไปบือทึนฮะ
ก้าวไปก็แต่
เขากลัวล้ม
มันมันมือมันมือ
เขากลัวล้มเขากลัวล้ม
ตาก็ใช้มือค้ำชักโครกแล้วก็พยุงตัวเองขึ้น
ตากลัวล้มนะคะ
ตา ตาไป
ก็นี่นะคะ ก็ชีวิตความเป็นอยู่ของตานะคะ หนูจะเห็นตาอยู่ที่ตลาดนัดวันจันทร์
ฮะ
หนูจะเห็นตาอยู่วันจันทร์วันพุธ
ตาจะอยู่ตลาดนัดวันจันทร์กับวันพุธบอก
วันศุกร์
วัน
วันอังคารจันทร์อังคาร
วันศุกร์
พุธศุกร์
วันวันจันทร์
โอ้วันพุธไม่ได้ไปบอก
วันพุธหรือวันที่
วันพุธบ้านตาบ้านจินดาไม่ได้ไปไปแค่บ้านตา
เห็น จันทร์
มันหาเงินมันก็ออก
จันทร์อังคารกับวันศุกร์นะคะ
หาเงินชาวบ้าน
สามวัน
ไปเรื่อยๆแหละ
ที่
จันทร์อังคารศุกร์
เมื่อวานก็ไป
จันทร์อังคารศุกร์สามวันอาทิตย์ละสามวันที่คุณตาออกไปขอ
เมื่อวานก็ไปเมื่อวาน
ไปขอข้าวขออาหารตามแม่ร้านค้าที่ตลาดนะเขาก็จะให้แกงให้ข้าวให้
ให้กับข้าวมา
ไปตาก็คลานไป
แล้วแต่ให้กับข้าวตามากิน
ตอนไปตาก็จะมีรถใสมี
อ๋อเขาไม่
มีตายคนหนึ่ง
บ้านเราเลยไปนั่น
มีแต่มี มี มีญาติไปส่งนะคะ
เขาข้าพาเขาออกไปวันละร้อยนะคือละร้อย
มีเพื่อนไอ้ข้างบ้านไม่ใช่เพื่อนข้าง
ละร้อย
อืม
บ้าน
มีเพื่อนบ้านไปส่งนะคะ เกตาไม่มีญาติ
เกอาสาไปส่ง
อืม ตาไม่มีญาตินะคะ
ขากลับเขาก็ไปรับมาใช่ไหม
เขาก็รออยู่นั่นเลย
ป้าก็รออยู่นั่นแล้วป้าก็ ข้ามมา
ประมาณหกโมงเขาก็กลับ
เดี๋ยวหกโมง นอนเลิกเรียนเอามา
อืม
สองโมงก็เริ่มออกแล้ว
ไม่ได้หรอกไม่ได้ที่สองร้อยสามร้อยบาทจะมาให้เยอะ
ครั้งหนึ่งก็ได้สองสาม
อืม
จะมาค่อยให้
ร้อย
วัน
พอได้ซื้อกับข้าวแต่วันกว่าจะถึงจบ
อืมก็พอได้ซื้อกับข้าว
จันทร์อังคาร
อืม
เลิกเรียนนั่นแหละมา
แต่ก็สองสามร้อยเนี่ยก็คือไว้
อืม
ใช้จ่ายภายในครอบครัวซื้อข้าวสารซื้อนู่นซื้อนี่แหละก็ไม่พอใช้เหมือนเดิม
มันก็ไม่พอใช้อยู่ดีนะคะ
ไม่พอใช้หรอก
เราก็นี้ก็ได้ข้าวมา เมื่อกี้ว่า <laughs> จะหยิบไข่มาด้วยลืม <laughs> รีบรีบรีบจนลืมนะคะ
หยุดเพาะปืนนะเฮ้ยตา
หน้าหนาวก็ได้อยู่นะคะ
ฮะ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามเป็นกำลังใจนะคะ
เอ๊ะเอาวัว พืชหาพันรวมเลยได้ พันรวม
ประมาณนี้นะคะ
ทำออกเฮ้ย
แม่แม่ท่านใดจะเมตตาช่วยคุณตาก็ทักแม่ควานมานะคะ แม่ควานจะมาอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ
เป็น